อาถรรพ์เจ้าชะตา7วันเกิด วันจันทร์ เรื่องต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติ สร้างขึ้นจากจินตนาการของแอด โดยแต่งประพันธ์ขึ้น อ้างอิงจากตำนานความเชื่อโบราณ ไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานความจริง ผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ว่ากันว่า ไม่ว่าเราจะเกิดในวันใด แต่ละวันก็ล้วนแล้วแต่ทำให้เจ้าชะตาผู้เป็นเจ้าของวันเกิด มีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งในดวงชะตา คลิปนี้จะเล่าถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์ โบราณว่าไว้ว่า เป็นผู้นุ่มนวล อ่อนน้อม หัวอ่อน ว่าง่าย และความนุ่มนวลนี้ก็ทำให้สามารถถูกสิ่งเร้นลับเล่นงานได้โดยง่าย หากเจ้าชะตาผู้เกิดวันจันทร์ ได้ส่องกระจกเงาในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน ก็อาจทำให้เขาหรือเธอต้องโชคร้าย ถูกดูดกลืน หรือมองเห็นภูตผีได้ ต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าของจันทรา หญิงสาววัย 25 ผู้เป็นคนหัวสมัยใหม่ ไม่เชื่อเรื่องผีสาง เพราะมองว่าเป็นสิ่งงมงาย ทั้งยังเป็นสิ่งขัดลาภด้านการเงิน ที่กำลังจะเข้ามา พร้อมกับช่วงเทศกาลวันฮาโลวีน ช่างแต่งหน้าสาวที่คืนนี้มีคิวแต่งหน้ายาวเหยียด ลากยาวตั้งแต่หัวค่ำเลยเที่ยงคืนข้ามไปวันใหม่ ถือว่าคืนวันปล่อยผีเป็นช่วงเวลาทำเงิน เพราะเธอถูกเรียกใช้บริการจากเจ้าของงานอีเวนต์ ให้ไปแต่งหน้าให้กับทีมนักแสดงโชว์โต้รุ่ง พี่ไก่ อย่ามาเพ้อเจ้อนะ ผีบ้าผีบออะไรจะออกมาจากกระจก อ้าว พี่อุตส่าห์เตือน เห็นว่าต้องรับจ็อบ น้องจันอย่าอยู่คนเดียวล่ะ ถ้าเลยเที่ยงคืนไปแล้วน่ะ แล้วพี่จะให้หนูอยู่กับใคร จริงๆแล้วหนูก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ แต่งหน้าก็ต้องแต่งบนหน้าลูกค้าเนี่ยแหละ อยู่คนเดียวซะที่ไหนล่ะ ก็จริงเนาะ ยังไงก็ตาม ขอบคุณพี่ไก่ที่เตือนนะคะ แต่นี่มันพอสอไหนแล้ว เรื่องงมงายแบบนั้น มันไม่เกิดขึ้นหรอกค่ะ นี่ยายจัน ตบปากตัวเอง3 ทีเลย โบราณว่าไว้ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ หล่อนเกิดวันจันทร์ ยังไงก็แค่ระวัง อย่าส่องกระจกหลังเที่ยงคืน มันก็ไม่ได้ยากเย็นไม่เสียหายสักหน่อย ค่ะค่ะค่ะ รู้แล้ว พี่ออกไปได้แล้วค่ะ จันจะได้มีสมาธิทำงานสักที หญิงสาวเอ่ยไล่ช่างแต่งหน้าผู้เป็นสาวสองรุ่นพี่ ที่วันนี้ติดธุระ ทำให้เดิมทีที่เขาต้องอยู่เวรแต่งหน้าให้กลุ่มนักแสดงโชว์คืนวันฮาโลวีนร่วมกันกับเธอ ไม่สามารถทำงานร่วมกันได้ เพราะติดธุระด่วน ต้องเดินทางกลับไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ ที่ป่วยกระทันหัน เธอเลยต้องอยู่โยงทำงานตามลำพัง พี่ไก่ ผู้เป็นเสมือนพี่สาวแท้ๆเป็นสายมูตัวยง จึงมักมีความเชื่อแปลกๆต่างกันกับจันทราซึ่งเป็นสาวหัวใหม่ ถึงได้คอยถกเถียงและเห็นต่างตลอด เช่นเดียวกันกับเมื่อครู่นี้ ไอ้ที่ตอบรับว่าจะทำตาม ก็ตอบส่งไป เพราะอยากให้พี่ไก่ กลับออกไปเสียทีเป็นการตัดความรำคาญ คนแล้วคนเล่าของกลุ่มนักแสดง ที่เข้ามาในห้องแต่งหน้า ให้หญิงสาวได้แต่งแต้ม แต่ละคน ก็กลับออกไป ด้วยใบหน้าชวนสะพรึง เพราะฝีมือการแต่งหน้า ราวกับมืออาชีพ ซึ่งการแต่งหน้าในจ็อบนี้ไม่ได้เน้นความสวยงาม แต่เน้นไปทางสยดสยองตามเทศกาลงานที่กำลังจัดในค่ำคืนนี้ ใบหน้าแล้วใบหน้าเล่าถูกลงสีช้ำเลือดช้ำหนอง ปากดำปี หรือไม่ก็แดงดังเลือดสด ราวกับภูตผีปีศาจสมจริง จันทราทำงานด้วยความขยันขันแข็ง ทั้งยังต้องเร่งรีบเพราะเป็นช่างแต่งหน้าเพียงคนเดียว จึงทำให้ ไม่มีเวลาได้หยุดพัก จนเวลาล่วงเลยผ่านเที่ยงคืนเข้าสู่วันใหม่ น้องจันได้พักยังคะเนี่ย ยังเลยค่ะพี่ หนูปวดฉี่จะแย่แล้ว อั้นไว้เป็นชั่วโมงแล้วค่ะ กลัวทำงานให้พวกพี่ขึ้นโชว์ไม่ทัน ระวังจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะ อย่าอั้นจ้า ค่ะ พี่น่าจะเป็นนักแสดงคนสุดท้ายแล้วมั้ง เดี๋ยวจันค่อยไปเข้าห้องน้ำหลังแต่งหน้าให้พี่เสร็จค่ะ คล้อยหลังนักแสดงโชว์เดินจากไป จันทราก็ง่วนกับการเก็บอุปกรณ์แต่งหน้าลงกระเป๋าทั้งหมด แล้วถึงค่อยเดินไปจัดการธุระส่วนตัว เมื่อปลดทุกข์เสร็จเรียบร้อย จึงกวักน้ำขึ้นมาล้างหน้า เพื่อเรียกความสดชื่น เพราะเวลา 2:00 กว่า ก็ชวนให้รู้สึกง่วงเหงาไม่ใช่น้อย เมื่อต้องขับรถกลับบ้านเพื่อความปลอดภัย ถึงได้ต้องปลุกตัวเอง ด้วยน้ำเย็นฉ่ำ เรียกความกระปี้กระเป๋าให้เข้าร่าง ใบหน้าหมดจดเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ปรากฏเป็นเงาสะท้อนในกระจก พลันช่างแต่งหน้าสาวก็ขมวดคิ้วน้อยๆ เมื่อมองเห็นแก้มด้านขวาของตัวเองเป็นปื้นดำ เลอะได้ไงเนี่ย ไม่รู้ตัวเลย ล้างออกยากไปอีก ดันเป็นเครื่องสำอางกันน้ำเข้าแบบเนี้ย จันทราบ่นกับตัวเองเบาๆ ส่องกระจกล้างหน้า พลางใช้มือถูแก้มตัวเองเพื่อล้างเครื่องสำอางออก แต่ด้วยเพราะคุณสมบัติกันน้ำ มันจึงทำให้ล้างยังไง ปื้นดำๆบนแก้มก็ล้างไม่ออกสักที มีเพียงแค่การเจือจางลงเท่านั้น อ้าว พี่คะ พี่จะใช้อ่างล้างหน้าหรือเปล่าคะ อยู่ๆ เมื่อเงยหน้าขึ้นมา จันทราก็มองเห็นเงาสะท้อนจากกระจก เป็นหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนมองเธอสงบนิ่ง คล้ายต้องการต่อคิวใช้อ่างล้างมือ จึงร้องถามออกไป แต่อีกฝ่ายก็ยังไม่พูดไม่จา เลยต้องย้อนถามกลับไปอีกคำรบ พี่คะ พี่จะใช้ใช่ไหม ใช้ก่อนก็ได้นะคะ หนูยังล้างไม่ออกเลยอะ จนแล้วจนรอด คนที่ยืนอยู่ด้านหลัง ก็ยังไม่ตอบสักคำ จันทราที่มองและพูดคุยกับอีกฝ่ายผ่านกระจกเงา ไม่ได้หันหน้ากลับไป ก็รู้สึกงงใจกับความนิ่งเงียบ ถามอะไรก็ไม่ตอบ ทั้งยังนึกไม่คุ้นหน้านักแสดงสาวที่แต่งหน้าสยดสยองผู้นี้ด้วยซ้ำว่าเธอได้แต่งหน้าให้คนนี้เมื่อไหร่ พี่คะ จันจำพี่ไม่ได้เลย จันแต่งหน้าให้พี่หรือเปล่าคะ เช่นเดิม คนในเงาสะท้อนไร้คำโต้ตอบ จนเด็กสาวคร้านจะคุยด้วย เลยตัดสินใจเลิกล้างหน้าและหมุนตัวกลับไปยังทิศทางด้านหลัง ที่ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ จันทราบัดนี้ก็ถึงกับขนหัวลุก ขนแขนตั้งชัน ริมฝีปากอ้าค้าง แม้อยากจะกรีดร้องออกมา ก็หาเสียงตัวเองไม่เจอ เมื่อกำลังพบว่าด้านหลังของตัวเองนั้น มีแต่ความว่างเปล่า ไม่ได้มีคนหน้าตาผุพอง ช้ำเลือดช้ำหนองยืนอยู่แต่อย่างใด จันทรากลืนน้ำลายลงคอ ในสมองคิดว่าอาตาฝาด จึงกลั้นหายใจ พิสูจน์ความจริง เพราะโดยส่วนลึกแล้ว ตนเองไม่เคยเชื่อเรื่องสิ่งเร้นลับนี้ และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่ไก่เพิ่งจะกำชับเตือนมาเมื่อหัวค่ำนี้เอง ร่างเล็กค่อยๆหมุนใบหน้ากลับไปยังกระจกบานใหญ่ พลันหัวใจของจันทราก็แทบหยุดเต้น เมื่อได้พบกับเจ้าของใบหน้า ชวนสยดสยองเต็มสองตา หนำซ้ำ ภูตผีตนนั้นกำลังกรีดยิ้มหน้าหวาดกลัวออกมา เสียงกรีดร้องดังลั่นด้วยความตกใจ เมื่อมันประจักษ์ชัดเต็มสองตา จันทราไม่รอช้า ตั้งท่าจะหมุนตัวกลับ เพื่อหนีออกไปจากห้องน้ำ ทว่าก็ไม่ทันเสียแล้ว มือยาวเหยียดยื่นออกมาจากกระจกเงาบานนั้น บีบคอจันทราแน่น แทบหายใจไม่ออก ก่อนจะพยายามดึงร่างของช่างแต่งหน้าสาวให้เข้าไปในกระจก จันทราตาเหลือกเมื่อโดนบีบคอ ทั้งพยายามลากเข้าไปในมิติลี้ลับหลังกระจก หญิงสาวต่อสู้ดิ้นรนสุดชีวิต กระทั่งคิดได้ว่าที่กำลังต่อสู้เป็นผีไม่ใช่คน ดิ้นไปก็เท่านั้น จึงรีบยกมือพนมสวดมนต์ทุกบทที่นึกได้ เพียงครู่เดียว วิญญาณชั่วร้ายในกระจกเงาก็จางหายไป พร้อมกับอิสระที่ได้รับ จันทราไม่รอช้า วิ่งโกยออกจากห้องน้ำด้วยสติกระเจิดกระเจิง เข็ดหลาบกับประสบการณ์ที่ได้รับ หากเมื่อก่อนหน้านี้เชื่อคำตักเตือนของพี่ไก่สักนิด ก็คงไม่ต้องเจอกับเหตุการณ์ชวนสะพรึงเช่นนี้ หญิงสาวเก็บข้าวของไม่กล้ามองกระจก เตลิดขึ้นรถแท็กซี่ ไม่คิดจะขับรถด้วยตัวเองเพราะไม่อยากอยู่คนเดียว โดยที่รอบคอของจันทราณบัดนี้ยังคงมีรอยแดงเป็นรอยนิ้วมือ ตามติดไปด้วย เป็นหลักฐานยืนยันว่า เรื่องเร้นลับที่เจอ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่ความฝันของจันทราแต่อย่างใด โปรดติดตามอาถรรพ์7วันเกิดได้ในคลิปถัดไปนะคะ หากท่านไหนฟังแล้วชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยค่ะ